สวัสดีครับผมเสือมากมายวันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกฮาๆให้ฟังกันนะครับผม นะฮะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เยอะเรื่องมีอยู่ว่าเด็กชาย3คนนั่งโม้คุยกันคนที่หนึ่งพ่อเขาเป็นทหารทำหน้าที่กู้ระเบิดตามชายแดนปกป้องประเทศเพื่อชาวบ้านคนที่สองพ่อเขาเป็นตำรวจทำหน้าที่กู้ระเบิดเหมือนกันแต่อยู่ในเมืองเพื่อชาวบ้านเหมือนกันจากนั้นเด็กสองคนก็หัวเราะชอบใจก็หันมาถามคนที่สามแล้วพ่อนายทำอาชีพอะไร คนที่สามเลยตอบว่ารู้แล้วเด็กจะหนาวพ่อเขาเป็นครูมีเกียรติมากๆกู้กรุงไทยกู้ออมสินกู้สวัสดิการกู้สหกรณ์กู้ฉุกเฉินฮ่าฮ่าเห็นไหมว่าพ่อเขากู้เยอะกว่าพวกพ่อของนายอีกฮาอะไรใช่ไหมครับผมจบแล้วนะครับผมและกลับมาพบกับผมได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงเล่าเรื่องฮาๆมาให้ฟังกันนะครับผมขอบคุณครับ